สด ศึก LWC Super Champ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ คุณเชื้อชายนิลการและผมมรุตคงประดิษฐ์ทำหน้าที่บรรยายครับ พรหมลิขิตกับอุทัย
อ่ะนวมเต็มครับไหวครูสามยก ปีกองสดสดภาพเจียนมงคลแองเกิลอ่าแล้วครับใส่เลยครับ ไม่ต้องคิดเยอะครับ รู้กฎกติกาอย่างดีแล้วนะครับ คุ้นเคยกันอยู่แล้วครับทางช่องแปดครับอ้าวซ้ายกับขวาด้วย เดินชนเลยครับนักสู้จากสปปลาวนะครับ ทางด้านของอุทัย
จะดึงศอกกลับนะครับทางด้านของพรหมลิขิต โอ้ยบัดขวาครับบวกเปรี้ยงเดียวครับหลับเลยครับ อุทัยแก้วสุรินทร์ครับเรียบร้อยแค่ยกแรกครับ
นี่แหละครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะครับ
โอ้โห
ร้อนฉ่ำร้อนฉ่ามาก็ เรียบร้อยเลยครับขึ้นเชือกไปแล้วครับ โอ้โหลำหักลำโค่นนี่ไม่ธรรมดาครับ
มาเร็วไปเร็วเคลมเร็วครับวันนี้พรหมลิขิตสิงห์ป่าทองครับ แม่จะรีบกลับไปดูข่าวเด็ดช่องแปดหรือเปล่าครับ
ไปครับซ้ายทิ่มกันไปหมัดแรกนะครับสัญญาณโอ้ยตบขวาครับต่างคนต่างฮุกขวานะครับ ผมลิขิตถึงก่อนครับ กรรมการแหลมทองบอกไม่ต้องนับเลยครับโอ้โหดูครับขาพับไปเลยนะครับ ร่วงเป็นนกปีกหักไปแล้วครับ โอ้โหดูหลายๆมุมครับเปี้ยงเข้าไปครับเต็มเต็มสันกำปั้นเลยครับดูท่าหล่นนะครับ แม่คอย่นขาพับเลยครับไปครับซ้ายทิ่มกันไปหมัดแรกนะครับสัญญาณโอ้ยตบขวาครับต่างคนต่างฮุกขวานะครับ ผมลิขิตถึงก่อนครับ กรรมการแหลมทองบอกไม่ต้องนับเลยครับโอ้โหดูครับขาพับไปเลยนะครับ ร่วงเป็นนกปีกหักไปแล้วครับ โอ้โหดูหลายๆมุมครับเปี้ยงเข้าไปครับเต็มเต็มสันกำปั้นเลยครับดูท่าหล่นนะครับ แม่คอย่นขาพับเลยครับ
ยังไงครับคู่แรกครับพรหมลิขิตกับอุทัยแก้วสุรินทร์ โอ้โห บัดหน้าครับฮุกขวา ลงไปนั่งนี่ก้นจำเบ้าครับแล้วก็หงายหลังพลึงลงไปครับ
ต้องบอกว่าโดนเต็มๆจริงๆนะครับนี่ครับฮุกขวาครับ ดูท่าหล่นนะคอย่นขาพับไปเลยนะครับ เมื่อสักครู่วิ่งไปดูห้องปฐมพยาบาลครับ เขาถามว่าเขาชกเสร็จหรือยังครับคุณมารุตครับยังงงๆอยู่เลยนะครับนี่ครับ นั่งลงไปนี่คอย่นแล้วครับขาพับนะครับโดนเต็มจริงๆนะครับ วิ่งเข้าไปดูในห้องปฐมพยาบาลผมไปถามว่าชกเสร็จหรือยังเขาบอกว่าชกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหเป็นใครก็ร่วงนะครับโดนแบบนี้ครับ นี่ครับจังหวะหมัดครอสหมัดบวกนะครับ นักชกสายเลือดมุสลิมจากจังหวัดสงขลานะครับรายนี้อยู่กับ สิงห์ป่าตองครับคุณสมนึกพัฒบุรี
The red corner.